เรียบร้อย
เย็นสบายว่าน่าจากสดๆ
ดีครับ
เอาอย่างนี้บ่
ห้า เซตเก่าอีกจักรอบนึงบ่
อืม
ยกเว้นตำฮงเด้อ
แม่น
แม่
มันบ่อิ่ม
เนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่ง
ตั้งไงเนี่ย
น้ำตก
เพื่อครับ
ยูริกินกับหลายๆกินข้าวน้อยๆเด้อมันสิอ้วนไงมันสิไง
ข้าวต้มทอดน้ำตก อีกชุดหนึ่งครับ
เลิศเวอร์
ไม่เดี๋ยวมาบ้านครับผู้เนี่ยคนใจ
โอ้บ้านเฮาคนอย่างเดียวบ่มื้อนี้
เนาะ
ขอบคุณเด้อ
เดี๋ยวดอมเอ็นไว้สิใจ
บาย นี่บ่
ยูริกินให้ทันไอ้แน็กเด้อลูกว่าซั่นเอาแม่ก็ว่าจังซั่น
นี่บ่
ผมน่ะ พูดน้อยๆกินมาสู่ยูริดอก
กินนั่นหน่อยกินเมื่อคืนแต่ว่าเมื่อกี้มันคนบอกเองได้ว่าก็ยังข่อยสิบ่อิ่มนี่แหละว่าท่าน
พ่อออกได้สุดคนนี้
อืม
ซื้อบัตรได้ค่ะช่องทางนี้ก่อน
ไผล่ะด้อมเอ็นไว้ว่าซั่นบ่บ่มีครับผมบอกไปซั่นแหละพี่น้อง
คันอยากให้มีก็เปิดเด้อ
วันนี้
ในด้อมก็สิมีแต่ผมกับยูริเนี่ยแหละสองคน
อืม นี่คือจังนั้น ของเต็มนี่เลย
เขายังก็มีด้อมนะด้อมอะไรนะบีทีบอก หรือว่าแม่
บลูทูธ
ว่าจะ
เอาบีที่กับบลูทูธก่อน
ร้านอะไรร้านข้าวค่ะ
แม่ท่านอนุญาตเด้อว่าซั่นนะอันนี้แม่ยังเกาะอยู่ดิ RUNG
แล้วแม่ลุง
แม่ลุงบอกอ๋อแม่ลุงสวัสดีครับ แม่ลุงกินข้าวเด้อ
มาในกลุ่ม64กินกับใครร้านอะไรกินกับใครทำอะไรกินยังไง
ยูริกินข้าวดีบ่ อยากให้กินเลย
กินกับหนุ่มๆแซมบ้าน
บ่ข่อยอนุญาตแล้วว่าซั่นวะ
ใช่ค่ะร้านนั่นแหละค่ะ เอาเจ้าคือถามจังสี่ร้านอะไรกินกับใครที่ไหนทำไมอย่างไร
เขาจะถามคักถามแน่แต่ ตอบเราเลยตอบให้มันครบ
Hello ค่ะ
แมวหันมันมาห้องขอเขาด้วยเถอะ
สวัสดีค่ะกินข้าวกับคุณแม่กับน้องยูริกับพี่วิน แซ่บหลายค่ะจนว่าได้สร้างเซตสอง
แมว
นี่คู่แดงคนบออิ่มก็ดอกยูริเพิ่นอิ่มอยู่เด้อค่ะแต่ว่าคู่แดงคนบออิ่มเนาะยูริเนาะ
ยูริก็เป็นคนจังซี่ บางหันเราคือบ่ได้คุยกันจังซี่
น่ารักน่ารักค่ะค่ะพี่น้อง
จกตากันแล้วแม่ยูริกันตันวะ
มาได้นะคะ วันนี้ EP 64นะคะ64
พี่น้อง เร็วๆนี้สิมีการอัปเดตสคริปต์ใหม่ อยากให้พี่น้องรอติดตาม เนาะแสดงเนาะ
เฮ้ยเลยเหรอคุณแม็ก
จริงๆมันจะมีการอัปเดตสคริปต์ใหม่
มันบ่แม่นความลับบ่นี่ ความลับบ่นี่
บ่แม่นความลับดอก
เอาบ่
เขาบ่ได้บอกเนาะว่ามันสิเป็นหยัง
อืม
เขาบอกว่าสิมีการอัปเดตซื่อๆ
อืม
16ท่าบ่อมายินดีต้อนรับเช่นเดิมสวัสดีสวัสดีครับแม่กุ้งแม่กุ้งแม่น้องลีโอน้องลีโอเพิ่นบ่ค่อยสำบายแม่เพิ่นนอนอยู่ทั้งรถบ่ได้ลงมากินข้าวนำกัน
โอเค
อะไรอ่ะใครทำอะไร
วันนี้งานเจ้าภาพหรือบอสจัดเองคะงานเจ้าภาพนะ
ด้อมแค่น้อยมาหมดแล้วไปว่าท่านว่า
สวัสดี น่ารักมากแต่ไข่มาชอบชา สวัสดี300กว่าคนนะคะทานอยู่แถวไหน
รู้ตัวลูก
อ๋อตอนนี้อยู่ในเมืองโคราชค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นแถวแถวบาชาร์ค่ะ
ถอยมันได้แบบ ย้อนถอยมันเนี่ย
ไก่ห้างขึ้นM6มาว่างั้นครับ
ไก่ทางขึ้น M6 มาจักหน่อย
ลองย้อนมา
มันกินเพราะว่าแมวเฮียนมันก็กิน
27เจอกันครับหมูน้อย
สาวน่ารักมากขอบคุณค่ะที่น่ารักมาก
กินข้าวเที่ยงบ่ลูกมีงานอยู่ใส่มื้อนี้
สวัสดีแม่สวัสดีค่ะ
อยู่รีบอกเพิ่นดู
น้องชื่อแกลูกกับ
ตอนนี้ครับผมงานที่
น้องชื่อแกลูกกับพี่กล้วยนะคะน้อง
ชุมพวงครับผม
ติว่าแต่สิว่าชุบแพ้
เกือบมาชุมเพ
งานที่ชุมพวงนะครับ
พี่น้องสิว่ากินอันนี้ให้เบิ้ง
หมูมะนาวบอก
ผู้สาวกินก้อย
ก็ยังครับ
โอ้ย
เหมือน
โอ้ยจะเป็นพันอยากต่อยเฮ้า
มาแล้วเฮาเด้อแรกอ่ะ
<laughs>
มาแล้วเฮาเด้อ
เนอะ พี่น้องผู้สาวกินก้อยค่ะ
มาอุบลเจอกันจ้าครับ
กินกบบ่
มื้อนี้เครียดกันไปว่า
โอ้
บ่กินกบบ่
ซั่นว่า
อีหลี บ่กินเลย
มื้อนี้บ่ทันเครียดกันครับ
แซ่บเด้
แม่นครับวันนี้เบอร์
อยู่ได้กินกบเป็นบ่
นอนดึก
กินเป็นด้วย แต่ว่าแต่ผมว่าอึ่ง
คืออ้ายกินบ่เป็น
ใครไหมเนาะ
อึ่งกับบ่กิน
อ้ายกินเป็นแต่กบ <laughs> อ้ายบ่กล้ากินอึ่ง
บ่กินกบบ่กินอึ่งบ่กินปลาไหลบ่กินสัตว์แปลกๆ
ไปคือกินอยู่
ฮัลโหลกินหลายๆช่วยด้วยค่ะบัตรน่ารักจังขอบคุณค่ะแต่แสบก่อนแบบแสบจนมาพวกหนูได้สั่งเซตที่สองแม่
ดูรีบ่สบายที่ลูกคือเงียบๆ
โอ้ยผมจังเงียบอยู่แล้ว
บ่อันยูริบ่ทันสันเด
เฝ้าเครียดเด้ออยากเบิ่งโมเมนต์งอกันว่าซั่นว่า
อืม
อืม
ที่เครียดเรื่องหยังล่ะมื้อนี้
มันยังไม่ได้จอดปั๊มอยู่ครับก็เลยบ่ทันได้เครียด
<laughs>
แม่นบ่ เออจบปั๊บเลย
ทุกๆหยังกว่า
ลูก
ทุกๆคอนเทนต์ของครูแน็กเนี่ย
นี
จะต้องมี
่
ปั๊มน้ำมันปตท.เป็นจุดประสงค์อยู่แล้ว
แม่น
ก่อนตะปั๊มเนาะ
<laughs> เออจอดปั๊มปุ๊บมาเลยคอนเทนต์นะ
ใช่
บ่ว่าอิหยังจะเกิดขึ้นก็ช่าง
คุณครูสวัสดีครับสวัสดีครับบักลาเว้าบ่ทันติลูกก็ซั่นนะแม่ราตรี
กินเยอะๆนะคะ
เอา
FC น้องยูริ
ครับ
อายุริน่ะใส่ขึ้นบักคักจากตะกี้
ผมมัน มีสิวอยู่ผมกบเอา
พูดแต่ว่าตะกี้น่ะยูริแบบว่าได้เป็นจังซี่เนาะน่ะยูริแบบตะกี้ซิวหลายกว่านี้เนาะ
คนมีความรักเป็นสิล่ะ
แม่น
เพราะเงี้ยแนงให้พวกข่อยแบบเว้ากันจริงจังกันดิ
หยอกหยอก
ข่อยก็หยอกเด้อ น้ำมนต์ไปไหนคะพี่น้ำมนต์ไม่ได้มาด้วยนะคะเพื่อนบ่ได้มาขึ้นรถตู้นะคะ
จ่ายค่าเช่าสถานที่ถ่ายทำในเด้อปั๊มอ่ะเพื่อนบ้าง
ผู้สาวกินก็น่ารัก สวัสดีพี่ โมดเอ็กแมนบอ ได้หมดเองแมันบอก เอาเรามาเหม็นหอยดี
สวัสดีครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับมื้อนี้มาชมบรรยากาศการรับประทานอาหารกลางวัน
มันเจ็บบกอยู่
อุ้ยแบบแซ่บอ่ะ
กลางวัน
ข่อยนอนฝันว่าข่อยอยากตั้งแต่เมื่อคืนข่อยก็เลยตื่นมาข่อยบอกพ่อใหญ่เก่งเลยว่าข่อยอยากกิน
อยากกินตำบักหุ่งบ่แม่นบ่
ว่าจะตำมะฮุ่งล่ะตำมะฮุ่งมันต้องมีหยัง
มีปิ้งไก่
พี่อย่าโทรมาหนูไลฟ์สดอยู่
ไปใส่นอจ้ามื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ไปชุมพวงครับ ชุมพวงเจอกันเหมือนเดิม
แม่นะคะโอเคค่ะแม่
3 ทุ่มถึงตี 2ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
กินข้าวไปเนาะพี่หมดเอก แม่แม่ทุกท่านกินข้าวหรือยังคะ ก็กินลูกน้องสิกินเบิร์ดก่อนอุ้ยน้องบ่ค่อยกินอย่าว่าบาปน้องนะ
สแตมกินซอยจูติลูก
บ่ได้กินซอยจุค่ะแม่กินก้อย
น้อง ก้อยบักนาว
แม่ค่ะ
เก็บได้นอนเก่าเนาะ ป้าพี่น้องจะได้เบิ้ลจานสอง
อุ้ยไม่เคยกินข้าวหมดกระติบเลยนะ
จนได้เบิ้ลจานสอง
พี่น้อง คอยบอกซื้อเด้อ คอยบ่เคยกินข้าวเบิร์ดเกินเครื่องเลยผัดกินข้าวเหนียวกระติบมัน
เอาอีกบ่ล่ะ
เดี๋ยวโอ้ยใจยาฟ้าต่างหลาย
<laughs>
คนก็เลยจะว่าหนูกินข้าวเยอะเนี่ย
อืม
แซ่บบอลูกแซ่บค่ะ
โอ้ยติบหน่อยๆนึงเนาะ
น้ำเบิดแล้วน้ำเบิดแล้ว เที่ยวเองได้ทั้งนั้น
สิ่ง ไม่เ
เอา
เฮ็ดเอาเองเด้อว่าซั่นเด้เห็นว่า
ฮ เฮ
อยู่ใส่ความ
<laughs>
พอเยเกจอกวายางไปเองเด้
ยุติธรรม
เฮ้ยเอาอยากดูยูริยางเป็นหมู
อย่างไปเองเด้อทางนั้นนะ
พี่มาบอกครับมา
อยู่ดีมาผมปอกเกียว
นั่นโคกตัวระวังอ้วนเด้อบ่เป็นหยังครับมื้อนี้เป็นมื้อเป็นคาบแรกไหมเนาะ ไม่เป็นคาบแรกนะครับเพราะว่าบ่ได้กินหยังกันมาเลยตั้งแต่
คือต้อง boost energy
นอนดึกกันมากๆครับ
มันแม่นดึกเช้า
เพลงคู่ของบอสใกล้ได้ฟังยังคะ ตอนนี้ส่งทำดนตรีแล้วครับผม ดนตรีเสร็จก็เดี๋ยวส่งให้บอสไปใส่เสียงนะครับ
ครูแน็กแบบเลิศมากแต่งเพลงแบบ
เห็นบอ ขอบคุณหลายๆบอสโทรไปสั่งเพลงตอนตี
เลิศ จีบ
3หรือตี 4
แบบเลิศแห้ง คืนนี้แสดงอำเภอโคราช
แต่งเพลงให้บอสหน่อย
อำเภอชุมพวง
พี่น้องอยากบอกเลยว่าเป็นฟิวน่ารักมูมิมูมิ
กี่ขวานวันนี้เหรอ
แมน
อ๋อ
ฮ้อนบอก
บ่
เอา
กันลืม
กันลิ้นเจ้าของ
อืม
ตายแล้ว
บักหลาแย่ๆไอ้เด้อของมักของ มากถ้าเกิดมุ่นหนูพากันมากินจังซี่ล่ะค่ะแบบว่า บ่ได้พากันมากินแบบปั๊มว่าคันมี KFC ก็บ่ได้ว่าสิพากันกินเด้
หันกล้องไปเป็นผู้สาวเนี่ยลูก ได้ครับ หันกล้องเป็นผู้สาว
เอา
สวัสดีครับนี่ผู้สาวผมโอ้ยแม่เอาหันกล้องไปเป็นผู้สาว
เฮ
คือหันหน้าไป เอา
เออร่ำก่อนได้ใช่แล้ว
เอากับคนบอกให้หันกล้องไปเป็นผู้สาวแม่
ข่อยบ่อยากรอน้ำเจ้าแล้วพ่อเนี่ย
หันกล้องไปเป็นผู้สาวเรา
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ว่า ดีบอกนะ สมองมาท่านบูด
แลนมันบ่แลนอีหลีครับผมมื้อนี้
ไม่เอาบอกก็กิน
เอา
ขึ้นฟ้ากันเปิดแอร์ตอนใดก่อน บอกยากหนาว
แม่นครับหนาวอยู่
20เปิดเท่าใดอยู่ห้อง
20แต่ว่านอนห่มผ้า
บ่
ครั้งนี้บ่ได้ห่มแต่ก็อุ่นอยู่ <laughs> เอากินเขาไอ้เสาหยอกเรากินเขากินเขา
ย่ำไหนจะสิเปิดห้องออก
ขึ้นรถรับพุ่นละ ไอ้เก่งอย่าลืมแวะปั๊มเด้อผมก่อนจีเพจคอนเทนต์
เราลองมาปั๊มเด้อ
FC เขาล้อเบิ่งคอนเทนต์งอกันอยู่นี่
อื ม บ่ได้บ่ได้ครับ
น้องจะเตรียมระวังช่วงนะ
บ่ได้บ่ได้ง้อกันมันบ่แม่นว่าสิจอดปั๊มแล้วก็มาง้อกันแบบ
ไม่ต้องเครียดกันก่อนเด็ก
มันบ่ได้ผิดกันเออ
เขาหาหน้าที่กันไปนี่เขา
เขามือแรกค่ะ
ขึ้นรถนี่ล่ะ
เขาขาบแรก
ขึ้นรถเดี๋ยวพี่กันเลยเด็ก
<laughs> พี่กันเลย
เออ
ตีบแรกค่ะ
คุณปั๊มอ่ะ เอาได้บ่
แม่อย่าเพิ่งเขาเห็นว่ากัน
แม่แน่หาเงินมาขอเด้อข่อยสิไปบอกกับแม่ขวัญ เอาเลขบัญชีแม่พรบ่สิส่งให้เนาะ โอ้แซ่บ บ่หันพ่อฝรั่ง
ผู้อยาบาให้ลูกฟัง
เพิ่นเอานี่มาให้ซิมพี่น้อง
ฟังเออ
แขกบอก
บัง
บัง
เคยฟังไหมเพลงบางขายถั่ว
ยังบ่ฟัง แล้วเพิ่นเอามาให้แค่สองคนนะครับเพิ่นเดแต่ผมกับยูรีสองคน ไปใช้
ไปบ่
ไปใช้กันก่อน
คอยว่ากินก็ได้ คอยว่ามีตัวตนก็ได้ในโลกใบนี้
กิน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  พี่น้องอ๋อทำไมชิวกันจังเลยมื้อนี้งานบ่ไกลเนาะไอ้เก่งเนาะมื้อนี้แป๊บเดียว
หนึ่งชั่วโมงถึง
1 ชั่วโมงก็ถึงครับมันใกล้ๆกัน มันบอก อยู่กันสองคนติ
โอเค โอเค
บอกคอมเมนต์
โอเค
แต้มจัดการแน็กให้แม่และลูกแม่บูนบอก
แม่บุญเดี๋ยวหนูจะมีไลฟ์เปิดโปงครูแน็ก เดี๋ยวหนูจะมาแชร์
แจ๊ยัง
มาแชร์ครูแน็กเนาะ
หาเรื่องให้เขาเครียดกันมาทำบางอันอ่านมาทันนะพี่น้องเด้อมันเป็นช่วงประจวบหมอหันไปตักแก้วเขากินพอดี ให้ดูรีอ่านแทน
คือว่า
ถ้าเจ้ายังบ่
อ่านนะบอกนะ
ไม่รู้ว่าอยู่ว่า
เจ้าเดี๋ยวจ่ายแทนหนูเพราะว่าเจ้าบ่หลายกว่าหนู
ฮะ เกี่ยวกับกระเป๋า
เดี๋ยวแม่จัดการให้แกล้งลูกแม่
เฝ้าเครียดให้กันแน่อยากเบิ่งคลิปว่าซั่น บ่ฮู้สิเครียดอิหยังพี่น้อง น้องก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้เครียดมื้อนี้ แต่สิเครียดอิหยังเมื่อคืนก็ดีกันอยู่ คือน้องก็ตารักตารักก็ซั่นว่าตารักอยู่เมื่อคืนน่ะ ข้อยอยากให้พี่น้องมาเห็นท่านอนหลับเพิ่น เมื่อคืน
จังไดมา
เดี๋ยว ตั้งใจฟังแท้ เป็นหยัง
พี่เก้งค่ะพี่เก้งคนขับรถนะคะ ทุกคนอาจจะบ่ค่อยได้เห็นหน้าพ่อยังเก่งแต่ว่าคันผู้ใดติดตามมันจะเห็นอยู่
พี่เก่งครับฉายา95 100 คน 100นะครับ
คุณบอลลูนแกล้งพิมพ์แล้วเคมื้อนี้สิบ่แสดงละครกับคุณบอลลูน
บ่เป็นหยังแล้วเอายูรีขึ้นไปเล่นแทนครับ
โดดดอก
เอาไปแล้วกลับมาก่อนเอาไปไหน ยูรีเมื่อเช้าพี่แน็กไปกดไลค์ให้ผู้สาวลูก เอาผมไปกดให้ตอนใดอีกโทรศัพท์ผมก็อยู่ตอนน้ำยูรีด้วยครับปกติก็ได้
กลับมากินก่อนไม่กิน
กลับมา แสบบ่จ้าแสบครับพี่น้องผู้ใดอยู่แถวโคราชหรืออยู่ไกลชุมพวงอย่าลืมไปเจอกันเด้อมื้อนี้ครับบัตรราคา129เหมือนเดิมนะครับมาพวงหัวครับมา
งานชมฟรี
หนังงานชมฟรี ยูริถ่ายละครวันไหนครับ
น่า ชิ้นของผมน่าจะ เดือนหน้าครับ
ซีรีส์วายเนาะ พี่น้องฝากติดตามละครน้องยูรินำด้วยครับผมก็สิเบิ่งอยู่ผมสิเบิ่งว่าพฤติกรรมสิเป็นจังไดนะ ในละครนะ
ครับ ครับ
ผมอยากให้ทุกคนเห็นหน้าตาสองคนนี้
ข้อยกินข้าวบ่แซ่บว่ะแต่ว่าแนวกินมันแซ่บอยู่เด้
ตอนแรกมันก็แจ็บอยู่เลยบอกไปบอกมามันเริ่มบ่ค่อยได้แล้ว
ตอนแรกมันแซ่บอยู่ เราหล่อนะเพราะยังเก่งสิหล่อ
แต่ว่า
ผู้ใดบอกเขามาอะไรนี่ถือว่าพลาดได้นี่ ยูริ ด้วยสนิทกับผู้จัดเจอแท้ว่าซั่นว่าอ้าว
นั่นนะ
พี่ลักกี้
อ๋อ
ถ้าข่อยเป็นสแตมกับไอ้เก่งข่อยสิลุกหนีขึ้นรถเลย
ข่อยลูกสามรอบล่ะ เขาก็บ่นำเอาข่อย
เอิ้นน้ำมาอยู่
ข่อยก็เลยได้กลับมาเอง
เนี่ยนะ เอาเหลือตอนเดียวตอนนี้
ข่อยนึกว่ามันเป็นกระเทียม
ให้น้องซะตัวอิ่มแล้วล่ะ เอาสแตม
เค ตักกับตักตอนกระเทียมทอดเนาะ
วันที่11
สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ
วันที่11มาบุรีรัมย์แมนบ่จ้าแมนบอก11เข้าไปบุรีรัมย์บ่
อืม พูดไปเฮาอยู่นี่
ไอ้เบิ่งให้แหน่
โอ้แม่น แม่นคือเลย
อยู่อำเภอหยังก่อน
บ่แม่น
คูเมือง
คูเมืองบุรีรัมย์ เอาคือคุณแต่อันเก่าป่ะนี่
แม่น
ไปมองเก่า
คูเมืองตอนตีหนึ่งอะบอก
จ้า
<laughs> คูเมืองตอนตีหนึ่งเลย
ชมจากสโลวีเนียสโลวีเนียคือที่ไหน
จุดเกิดประเด็น เป็นประเทศ
บ่รู้เพื่อนแต่ว่า
ประเทศสโลวีเนีย
เป็นใช่
ตอนเราเขา Facebook อยู่ตอนนี้นะ
ขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้อง
พี่น้องเจ้าก็เบิ่งที่หล่ะแต่ละมื้อบ่ให้ข่อยปวดประสาทเลยไหนข่อยเฮ็ดงานข่อยก็เมื่อยบ่แรงข่อยยังต้องได้อู้
น้องแต้มพูดสู้ครูแน็กได้ไหมน้อง
ไม่ได้ค่ะ
ข่อยสิไหมเจ้าอยู่ครู
จัดได้ปะ ครับ
เจ้าติดลูกข่อยโพดว่าซั่นว่าพี่ฝ้ายเกาหลี
อ๋อสวัสดีครับ
คือได้มาแค่4คนจ้าเพิ่นหายไปไสเบิดอ๋อบางศิลปินบางท่านก็เอารถไปเองนะครับสะดวกเอารถไปเองเพราะว่ามันขนของเยอะอะไรต่างๆด้วยนะครับ
พี่โอก็อยู่บนรถนะครับ
ลิโซลิโอนอนอยู่บนรถเพราะว่าน้องไม่ค่อยสบายนะครับ ส่วนศิลปินท่านอื่นบางคนก็มากับรถทีมงานบ้างก็คือตามสะดวกครับ แม่ไปเจอยูริงานรับรางวัลแห่งชาติตัวจริงน่ารักหล่อออร่าเลยจ้า
ขอบคุณครับ
แม่นี เป็นจังไดเมื่อคืนคุณแม่อันใดมาหาก่อน
บ้านซ่อมผู้ใดเอาไปแช่น้ำไว้อยู่นั่น
บ่ฮู้ชื่อเพิ่นอ่ะ
ว่าสิถามชื่อเพิ่นนะครับผมไม่ถามชื่อเพิ่นเพิ่นก็
ของไผโอ้ของข่อยจ้ะ แม่นบ่
ไปก่อน เพิ่น
คือเป็นคนอยู่โคราชบ่
น่าจะแม่นนะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่นี่แต่ว่า ขับรถเพื่อเอาของมาให้แล้วก็สิกลับนะ
เอาของมาให้ซื่อๆเนี่ย
แล้วก็ไปหน้าเวทีให้ทิป1,000แล้วก็กลับนะ
กลับเลย แล้วบ่บอกชื่อพร้อม
บ่บอกครับ
พี่น้องผู้ใดรู้จัก ตามหามาให้ยูริในเด้อน้องยูริอยากขอบคุณเพิ่น
แม่นครับผมมันลืมถามชื่อครับ
สบายสะดวก
บ่ฮู้ว่าชื่อหยังเนาะ อยู่กับใครคะเป็นแม่ในด้อมแค่ลูก
อ๋อครับ
ด้อม
ผมลืมถามชื่อเพิ่นครับ
เอาคือพากันนิ่ง เพราะท่านเบิดอยู่
ข่อยกินข้าวบ่แซ่บ
เป็นหยัง
ข่อยบ่มีความสุข
บอกมาก็ได้เด้ ขอบคุณนะครับอู้คนมาเบิ่งหลายแต่มาเบิ่งยูริหลาย 500 กว่าคน
I am open มากเลยอะ
เอ้า หน้าไม่เบิดจะบอก ตักเอาเที่ยว สวัสดีครับน้องแน็กน้องยูริสวัสดีครับ มีพี่เก้งแล้วก็มีน้องสแตมด้วยนะครับ แต่พอดีกล้องนี้มันจะมีแค่เราสองคนพอ
เออเออ
คนก็สิบ่แพ้หากล้องข่อยไปหาเจ้าคือกัน
หยอกกันสิ มือนี่ขอ20คลิปนะครูมาสั่นมา
บ่เป็นตาแซ่บหรอกแม่อีหลีเขาหยอกกันเขาจีบกันว่าซั่น
เดี๋ยว ขอ นอน
แม่แขกแม่
สัก 20 นาทีเนาะขอนอนบูทเอา
แม่นครับ
เขามัน หยอกกันจีบกันโอ้ย
แม่นอยู่ติห้องบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
คือบ่ได้หยอกบ่ได้จีบกันดอก
เหมือนว่าเฮาเป็นใบไม้เป็นต้นไม้แถวนี้แบบว่าบ่มีตัวตนอะไร
สิจีบกันทำไมกับเขาเป็นแฟนกันแล้ว
ถ้าพูดบทขอให้
ฮะขอให้อะไรพูดมาสแตมเดี๋ยวพี่จะเทน้ำโค้กให้
ถ้าพูดบทขอให้
บ้าแม่อุ่นส่งดอกกุหลาบให้หลายๆ หมดกัดข่อยหนีกันเด้อไม่ไปไม่ไป
เออกินซะหน่อย
เมื่อคืนน่ะยานอย่างเดียวครับยานไฟดูดเมื่อคืน ตอนที่น้ำมันมาเร็วๆแม่ปลั๊กไฟบางอย่างเก่าบ่ทันเด้
ไม่รู้ใครอะไร
ช่วงหน้าเพิ่นจังซี่มันต้องแก้จังไดวะ ต้องหาอย่างมาวางสันหลังอีกสันหนึ่งบ่
บ่ได้คือเรา มันเข้ามา น้ำมันนั้นคือเรามันลงมานำ
เราไปเบิดไปเนี่ย